สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะวันนี้นะครับก็จะมี การสาธิตนะครับทรมานตัวเองด้วยการตรวจโควิดนะครับตรวจเองที่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ ใกล้ๆตัวมีแต่คนเป็นนะครับแล้วก็เลยเสียวนะครับ ก็ต้องมาลองเทสกันดูว่าตรวจยังไงนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีก้านยาวมาเวลาซื้อมานะครับตัวนี้ไว้แหย่จมูก ดูนี่นะครับมันจะเป็นเหมือนแสงเห็นไหมตัวนี้จะไว้แหย่จมูกนะครับในการแหย่เข้าไปในจมูกเนี่ยเพื่อเอาสารคัดหลั่งนะครับก็จะไม่ได้แหย่แค่ตรงนี้นะแต่มันต้องเข้าไปในโพรงจมูกนะครับ ต้องค่อยๆสอดเข้าไปนะครับค่อยๆปั่นมาปั่นเข้าไปทีนี้เนี่ย ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะครับเอาสาระดีๆมาฝากกันแล้วในชุดเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับตัวเนี้ยจะเป็นหลอดนะครับที่ใส่สารคัดหลั่งเข้าไปนะครับจะมีน้ำยาอยู่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงแล้วก็ ในการที่ทดสอบนั้นนะครับเราก็ จะต้องมีมือที่สะอาดนะครับคือล้างแอลกอฮอล์นะครับไม่มีการปนเปื้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อยู่คนเดียวนะครับดีที่สุดนะครับถ้า คุณอยู่ ตรงไหนก็ช่างนะครับถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือก็ดีนะครับแต่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยล้างมือแล้วก็ใช้อุปกรณ์ได้เลยนะมาทีนี้เราจะลองมาเริ่มกันดูนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การแกะนะครับ เราจะมาดูกันว่าข้างในนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เวลาจับเนี่ยพยายามนะครับอย่าให้มือ สัมผัสอะไรมากนะครับ ล้างแอลกอฮอล์แล้วนะครับก็คือห้ามนะครับให้โดนวัตถุเหมือนกันนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีเป็น ชุดตรวจแบบนี้นะครับชุดตรวจออกมาวาบนะครับ จะมี โอเค นี่นะครับก็จะมีอยู่แบบนี้หน้าตานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับดูนะครับ อันนี้ตัวหนังสืออาจจะกลับกันหน่อยนะครับกลับด้านหน่อยนะอันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว ในตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีน้ำยาอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไงให้เห็นดีเนี่ย นี่น้ำยาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะอันนี้คือน้ำยานะครับน้ำยาที่เราจะต้อง เอาสารคัดหลั่งนะครับหรือขี้มูกนะครับในนี้นะครับออกมานะครับพอออกมาแล้วทำยังไงนะครับ ก็คือ ใช้จุกตัวนี้นะครับ ใช้จุกตัวนี้นะครับ ใช้จุกตัวนี้เนี่ย นะจุกตัวนี้นะครับ ครอบไว้แล้วก็หยดลง แต้มใส่ตัวเจ้าตัวตรวจนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ทีนี้ ผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ การที่แหย่จมูกเข้าไปตัวเองเนี่ยมันก็ทรมานเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าน้องชายผมเนี่ยขับรถข้าม ฝั่งพม่าบ่อยนะครับก็จะโดนแยงจมูกบ่อยๆแล้วก็ จะมาบ่นให้ฟังว่า เจ็บนะครับเพราะว่าเขาจะสอดเข้าไปลึกมาก เวลาแกะนะครับแกะเนี่ยแกะจับตรงด้ามนะครับเพราะว่าด้ามจะอยู่ตรงนี้แล้วส่วนตรงนี้ต้องแหย่เข้าไปในโพรงจมูกนะจ๊ะนี่นะครับ มาว่าแล้วเราก็เทสกันเลยนะครับ จาม นี่นะครับ ได้มาแล้ว โอ้โหน้ำตาไหลเลย นี่นะครับได้มาแล้วนะครับโอ้ยน้ำตาเล็ด <laughs> จามนะครับไม่ไหว จักรจี น่าจะได้แล้วนะ ถ้ามีเชื้อก็ไม่เหลือแล้วแหละนะ มาเรามาเปิดนะครับ นี่นะครับ โอ้ยจาม นี่เรามาเปิดนะครับ เปิดไว้ เข้าไปลึกเลยนะครับไม่ได้แหย่แค่ตรงนี้นะครับเข้าไปในนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คนอยู่แบบนี้นะครับคนประมาณ3 นาทีนะครับ แช่ไว้ นี่นะครับปั่นๆอย่างนี้นะ โอ้โหสอดเข้าไปนะครับค่อยๆค่อยๆสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ มันจะไปถึงชั้นโพรงด้านในเนี่ยชั้นโพรงด้านในของจมูกเนี่ยมันจะโล่งไปหมดแล้วครับ มันจะเป็นช่องว่างนะครับที่ไปเป็นรอยต่อกับคอน่ะ นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยว รอเวลาตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วประมาณ สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมขอ ใช้เวลาใจเย็นๆหน่อยแล้วกันจะไม่รีบนะครับตอนนี้ 1 ทุ่ม 56ก็ประมาณสัก57 58 59นะครับ 2 ทุ่มเลยนะครับให้มันได้2 ทุ่มเดี๋ยวผมจะกดเปิดแล้วก็เดี๋ยวจะหยดให้ดูนะครับเดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่ง ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับถ้าใครดูในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot เนี่ยจะเห็นว่าเลี้ยงม้าอยู่นะครับแล้วก็พาขี่ม้าไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆด้วยนะครับวิธีการทำการลักน้ำนะครับก็มีนะครับเพื่อที่จะได้ save ในเรื่องของน้ำมันแต่พื้นที่ต้องต่างระดับกันนะครับก็คือที่สูงลงที่ต่ำนะครับการปลูกหญ้าเพงโกล่านะครับอันนี้เป็นทำเป็นอาชีพได้นะครับเพราะว่าเป็นพืชอาหารสัตว์นะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีมากนะครับเร็วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนมาด้วยนะครับสาระเยอะนะครับดูในช่องนะครับสร้าง playlist ไว้ให้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะกดหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน ครบ3 นาทีที่รอคอยกันแล้วนะจ๊ะ นี่นะครับก็จะหยอดลง ในนี้แล้วล่ะ จะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูซิ <laughs> ว่าจะรอดไม่รอด นี่นะครับ ขอบอกก่อนว่าในการที่หยอดตัวนี้นะครับ ถ้าตัว C เนี่ยขึ้นอ่ะแสดงว่าใช้ได้นะครับ ไม่ผิดปกติ แต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยผิดปกตินะ นี่นะครับ มาเราลองมาลุ้นดูกัน หยอดลงไปแล้วนะครับ นาทีต่อจากนี้ เป็นนาทีที่ต้องลุ้นดูแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง อ้าว ดูสิ ว่าจะเป็นจังใด ขึ้นขีดเดียวไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าขึ้น2ขีดเนี่ย อันเนี้ย ไม่เหลืออะไรเลย ก็ปกติแล้วไม่ได้เจอใครนะครับ อยู่แต่ในไร่ อยู่กับน้องม้านะครับ ทำฟาร์มม้าอยู่กำลังเริ่มทำนะครับ ก็ไม่ได้เจอคนสักเท่าไหร่ ไปไหนก็ระวังตัวอยู่ สี ตัว C ขึ้นนะครับ 1ขีดนะครับ ตัว C นี่ปกตินะครับ C นี่คือปกติอยู่นะ ถ้า T ขึ้นนี่ ลองเจี๊ยกได้เลย ขึ้นขีดเดียวนะครับ ตัว T ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือถือว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับ ไม่มีผลนะครับ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไม่ขึ้นนะจ๊ะ เพื่อความชัวร์ดูต่อนะครับ ก็ไม่มีปรากฏการณ์แต่อย่างใดนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เนี่ยเป็นวิธีการตรวจนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าจะให้คลิปนี้มันสะพรึงน่ากลัวคือมันต้องขึ้น2ขีดใช่ไหม อย่างนั้นนะไม่ต้องนะครับ <laughs> แค่นี้ก็ลุ้นแล้วนะครับ ก็ลองกันดูนะ ไม่ได้ยากนะครับ วิธีการตรวจนะครับ ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ ก็เนี่ยนะครับ ลองหาซื้อตรวจกันดูนะครับ บางที่ราคานี่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ยิ่งคนเป็นเยอะเนี่ย มันก็จะดีดขึ้นอีกนะครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องจริง แล้วแต่สถานที่เหมือนกันนะครับ สองทุ่มหกนาทีแล้วนะครับ ก็เวลาก็ผ่านไปนะครับ ไวเหมือนโกหกก็ นี่นะครับ ก็ไม่ปรากฏว่าขึ้น2ขีดแต่อย่างใดนะครับ เป็นขีดเดียวนะ โอเคนะครับ ผลปรากฏว่าผมไม่ติดเชื้อนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ต้องไปหาซื้อแอลกอฮอล์นะครับ มาผสมมะนาวนะครับ30 ดีกรี 40 ดีกรีนะครับ ดื่มกับมะนาวนะครับ1เป๊ก2เป๊กเนี่ยเช้าเย็นนะครับ ไว้ล้างคอนะครับ อันนี้เป็นเขาแนะนำมานะครับ ว่ามันจะฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ วิธีที่หาง่ายที่สุดล้างคอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใกล้ๆตัวก็คือมีรุ่นน้องคนนึงแต่ไม่ได้เจอกันนะ อันนั้นก็ไม่ได้กลิ่นนะครับก็เป็นที่ น่าจะ ต้องรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะนะครับ ในช่วงนี้เพราะว่า หลายๆคนนะครับ เป็นกันแล้วก็ไม่รู้ทำลายไม่รู้ข่าวกันเลยนะครับ ว่าใครเป็นอะไรยังไงนะครับ ว่าไปที่ไหนมาบ้างแล้วก็ทุกวันนี้มันน่ากลัวนะครับ เฮ้ยทำใจนะครับ ก็ ด้วยความหวังดีนะครับ ปรารถนาดีจากผมด้วยแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้แล้วก็อย่าได้ไปใกล้ๆกับไอเชื้อโควิดเลยนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ท้ายนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ย้ำนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ต้องสอดให้ลึกนะครับ เข้าไปในโพรงเลยนะ ถึงจะได้ผลนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้ผลนะ อย่าใส่แค่ปลายจมูกนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันด้วยแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ที่สำคัญฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ กดกระดิ่งไว้และที่นั่งแล้วก็นั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะ จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้ะ